สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตทุเรียนครับ ทุเรียนฝนตกเล็งๆฝนตก ช่วงนี้อากาศฝนตกเล็กดุดบ่อยๆครับย่านเสียล่าย่าน ใบเป็น ใบปลายใบใหม่นี่ครับนี่ครับต้นนี้ก็เป็นปลายใบใหม่ครับได้สิพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่คือการปลายใบใหม่นี้ มึงนะพี่น้องปลายใบใหม่นี่ที่แรกนี่ ทุเรียนต้นนี่ มุ่งแสลมครับมุ่งแสลมแล้วก็ บ่ได้มุ่งโดนนะครับพี่น้องมุ่งอยู่วางเดือนหนึ่งก็ออกจากทดลองเบิ่งว่า บ่มุ่งแสลมนี่ เป็นจังไดครับผลสุดท้ายเป็นปลายใบใหม่ครับ เป็นปลายใบใหม่แล้วก็ นั่นก็สิเป็นใบปลายใบใหม่เลี้ยงครับบานนี้ก็ เพราะว่ามันสู้แดดได้รอบใหม่มานี่ก็ ใบออกมาก็งามแล้วครับ นี่คือมุ่งแสลม บ่บ่โดนครับ มันมีเป็นบางต้นกับมุ่งหาสี่เดือนหาเดือนครับต้นนี้มุ่งประมาณเดือนหนึ่งก็ออกเบิ่งครับเอาออกก็เป็นปลายใบใหม่ครับตัวนี้มันเป็นดินดานเนี่ยครับพี่น้อง ดินดานดินก้นสานะพี่น้อง ต้นนี้ ดินดานก้นสาอาจสิขึ้นซ่าก็มูครับ ทุเรียนต้นนี้ประมาณสิสองสามเดือนนะครับ ถ้าลงในคลิปตอนปลูกให้พี่น้องเบิ่งในต้นนี่แหละครับ เป็นดินดานครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ดอกประมาณสองสามเดือนนะครับต้น ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกขี้วัวเด้อครับ กะช่วงนี้ก็ป้องกันกะเชื้อราครับ ไตรโคโลมาครับฉีด ฉีด ใส่ต้นแล้วก็ฉีดลงบริเวณโคนต้นครับส่งพุ่มครับฉีดเลยครับป้องกันครับ นี่คือปลายใบใหม่นี่ครับบ่แม่นบ่แม่นเชื้อราแล้วครับบางเทื่อนี่ปีปลายใบใหม่นี่ บานนี้ ใบต่อไปมามันมันบ่ใหม่มันก็ ตัวนั้นต่อไปใบมันก็โลนนะครับพี่น้อง ว่าปลายใบใหม่นั่นเทียกะถ้ายอดมันเดินบ่เป็นหยังครับถ้าปลายใบใหม่นี่ถ้ายอดบ่เดินนี่อันตรายครับตัวนั้น อาจจะเป็นโรคโคนเน่ารากเน่าก็ได้ครับถ้าปลายใบใหม่นี่ มียอดเดินออกมาแสดงว่าการระบบ รากกำลังเดินครับ รากกำลังเดิน ถ้าปลายใบใหม่แล้วใบโลนแล้ว สังเกตเบิ่งพี่น้องนี่ถ้าปลายใบใหม่แล้วใบโลนแล้วมีบ่มียอดเดินต่อมานี่นี่อันตรายครับนั่นคือระบบราก มีปัญหาแล้วครับพี่น้องถ้าปลายใบใหม่นี่ มียอดเดินออกมานี่ก็พี่น้องก็สังเกต ถ้ามันมียอดใหม่ออกมารักษายอดให้ได้มันก็การเจริญเติบโต รากกำลังเดินครับพี่น้อง <coughs> ทุเรียน ปลูกไว้สองสามเดือนนี่มันอยู่เป็นบางต้นนะครับพี่น้อง บางต้นนี่ก็ บางต้นนี่ก็อาจสิซ่า บางต้นก็สิสองเดือนสามเดือนจังสิมียอดออกมาครับ ถ้าหากมันระบบหากมันได้เดินแล้วมันก็สิไปเร็วครับ นี่แหละคือการที่แนะนำให้พี่น้องปลูกทุเรียนนะ บ่อยากให้ปลูกต้นใหญ่ต้น ต้นน้อยก็ได้ครับมันก็ทุนเท่ากับบ่เปลืองนำครับนี่อยู่นี่ก็ต้นนี้ร้อยสองต้นร้อยห้าสิบสองต้นบ่แม่นครับสองต้นสองร้อยห้าสิบครับเพิ่นขายต้นละร้อยสามสิบเอามาปลูก สองต้นก็ลด เป็นสองร้อยห้าสิบครับนี่เอามาปลูก ปลูกแล้วก็ นี่แหละครับปลูกแล้วก็มุ่งแสลมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าให้ดีก็มุ่งหลายๆเดือนคนนั้นก็สิซอยหลายๆครับ นี่ต้นนี้เป็นดินดานครับว่าดินดานนี่ ดินดานแล้วถมใหม่ๆเลยครับมาปลูกตัวนี้ถมใหม่ๆแล้วก็ปลูกเลยครับครับใส่พวกไตรโคโลมาแหล้วครับร่องพื้น กันเชื้อราครับแนวอื่นก็บ่ได้ร่องนะครับใส่อยู่นี่ใส่แต่ไตรโคโลมาร่องร่องพื้นแล้วก็ เป็นชนิดผงครับ ร่องพื้นแล้วก็ หดน้ำเปียกๆครับ ก็นี่กำลังหยอดกำลังเดิน เริ่มติดแล้วครับถ้าหยอดเดินไปรอบหนึ่ง ใบเขียวก็เริ่มหยอดติดตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ใส่แต่ทางใบครับกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์พี่น้อง สีทางใบไปก่อนครับตัวนี้ ตัวนี้ปลูกอยู่ข้างบ้านพี่น้องปลูกอยู่ข้างบ้าน ปลูกอยู่ข้างบ้าน รอบบ้านเลยครับตัวนี้ เพื่อว่า อยากปลูกเบิ้งดินดาน ดินดานก้นสาเป็นยังไงดินลูกรังเป็นยังไงดินลูกรังก็ถือว่าผ่านครับดินลูกรังก็เคยเอาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เป็นดินลูกรัง จนนั้นเจ็ดเดือนครับก็งามนี่ต้นนี้กำลังปลูกสองเดือน เดือนสองเดือนครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นบักนาวนะครับนี่ปลูกไว้ข้างมะนาวแป้นดกพิเศษครับ ดกครับกินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับปลูกไว้ว่าง รอบบ้านนี่ครับ ช่วงหน้านี้มันก็ราคากับบ่ปานใดครับมะนาวมันสิมีราคาดีก็คือช่วง สงกรานต์ครับเบิ่งครับดกบ่ครับ นี่ครับหน่วยครับ มะนาวพันธุ์นี่ดีจังไดครับ ดีคือว่า มันสิบ่มีดูดูครับแป้นดกพิเศษนี่ครับ นั่นเด้อพี่น้อง แป้นดกพิเศษมันสิมันสิบ่มีดูดูก็คือว่า เป็นอยู่ตลอดครับนี่ ตัวนี้เป็นหน่วยแก่บาดนี้ก็สิมีดอกมาเป็นตอนี่ครับ นี่ครับดอก นี่ดอกมะนาวแป้นดกพิเศษสิเป็นตอเนื่องๆครับกินไปน้ำปีดอกก็ออกมารักษาใบให้ได้ยอดให้ได้สิเป็นดอกต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง มะนาวพันธุ์ครับ มะนาวพันธุ์นี่ เอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งช่วงโควิดครับบ่ได้ไปถ่ายไกลถ่ายอยู่รอบบ้านเนี่ยพี่น้องคลิปสั้นๆ เทคนิคดูแลการปลูกทุเรียนนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นหนึ่งก็ปลูกประมาณ เดือนกว่าพี่น้องตัวนี้ก็เป็นดินดานกันพี่น้อง ตัวนี้เดือนกว่าแต่ว่าสแลมยังไม่ได้ออกพี่น้องนี่นี่ นี่ตัวนี้ปลูกเดือนกว่าสแลมไม่ได้ออกครับพี่น้อง อาจจะขึ้นซ่านะครับนี่ต้นนี้ปลูกนี่ ที่ยังคือปลูกคู่ครับพี่น้องนี่ปลูกต้นนี่ครับนี่ มันส่งสิ บ่ฝืนบ่หยัง มันส่งสิไก่สิตายนะพี่น้องก็เลยเอามาปลูกข้างกัน ก็เลยเอามาปลูกข้างกันคู่กันเลยครับบ้านเพิ่นก็เลยขึ้นนะครับพี่น้องเพิ่นย่านตาย เพิ่นมีคู่แข่ง ถ้าถ้าทุเรียน ถ้าทุเรียนนี่ปลูกเนี่ยมันเฉาเนี่ยอาจจะตายเนี่ยครับบ่ต้องไปขุดต้นเก่ามันออกกันได้ครับ ปลูกคู่เลยครับเอาซับขางเลยครับเพิ่นมีตัวแข็งมีหยังเนี่ยเพิ่นปงยอดปงมากเลยครับที่แรกว่ามันสิตายเลยครับพี่น้องนี่ต้นนี้ ก็เลยเอาต้นนี้มาปลูกคู่ครับ ต้นนี้เป็นดินดานเลยพี่น้อง ดินดานนี่ ดินยานขึ้นอยู่ครับแต่ว่าสิซากว่าดินแบบดินลูกรังถมใบโดนๆครับต้นนี้ดินดานก็คือว่าดินดานถมแล้วครับ เอาปุ๋ยคอก ลงก้นหลุมสมดินแหน่นิดหน่อย กะปลูกเลยนะพี่น้องกะใส่ไตรโคโรมาร่องพื้นเนี่ยต้นนี้เอาปุ๋ยคอกร่องพื้นนี่เลยครับปลูกปลูกใหม่ๆ เพราะว่าเป็นดินดาน ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยคอกแห้งๆแล้วครับปุ๋ยขี้วัวนะครับห้องกะสม ประมาณ สี่ห้าโลเนี่ยนะครับกะสมในดินเนี่ยครับปลูกเลยครับบ่ได้เอาบ่ได้เอาดินหยังนะครับ เป็นดินดานอาจสิขึ้นซ่ากว่าดินลูกรังแบบเขาถมไว้หลายๆปีครับตัวนั้นเป็นดินเก่า ตัวนี้คือถมแล้วปลูกเลยนะพี่น้อง ต้นนี้ ต้นนี้ปลูกเลยครับ รอบบ้านนี่ก็สิเป็นปลูก มะนาวในวงบ่อนี่พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มะนาวในวงบ่อนี่อยู่นี่ปลูกประมาณ รอบบ้านนี่ ประมาณยี่สิบกว่าบ่อสามสิบผลครับนี่ เห็นตลอดครับดกแห้งครับ ช่วงนี้กิ่งพันธุ์บ่มีบ่มีขายครับเพราะว่าตอนม้วนตอนไม่เบิดครับ ม้วนตอนไม่เบิดเลยครับครับ ปลูกรอบบ้านครับกินบ่เบิดหรอกครับ กินบ่เบิดจนโลนนะครับพี่น้อง ครับปลูกในวงบ่อครับ ทางบ้าน ของ บ้านช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับปลูกรอบบ้านครับ ที่เฮ้าบ่ให้ว่างเปล่าครับปลูกเลาะแนวแดนครับ นี่นะพี่น้อง ปลูกแนวแดนไปครับ ช่วงนี้ฝนตกกะดูแลเกี่ยวกับ เชื้อรานะครับนี่ต้นนี้ก็นี่ครับต้นละร้อยนะครับมาปลูก นะครับมึงเด้อพี่น้องนี่ต้นนี้ติดแล้วล่ะ แต่ว่าจะอยู่ห่มมันจะอยู่ห่มแห้งอยู่ครับ นี่ ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยบาทก็จะเอาต้น น้อยหนาออกครับนี่ นี่ครับ มันเป็นห่มตัวนี้อาศัยห่มอยู่ครับนี่ปลูกทุเรียนต้นละร้อยเด้อพี่น้อง จริงบ่บ่ปานใดดอกครับตัวนี้เอามาปลูกเบิงเพิ่น ไปซื้อแล้วเพิ่นให้ลองมาปลูกเบิงตัวนี้ เอามาปลูกเบื้องต้นน้อยๆครับลองเบิ่งครับว่าต้นน้อยๆต้นละร้อยเป็นจังไรครับมันก็ติดแล้วครับที่แรกก็มุ่งแสลมอยู่ครับตัวนี้เอาออกแล้วครับตัวนี้ปลูก โดนกูครับ หลายเดือนแล้วครับประมาณสามเดือนกว่าครับต้นนะ นี่ครับ นี่มาถ่ายคลิปสั้นๆข้างบ้านให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ฝนตกชุกชุ่มระวังเสียล่าครับลงระบบ ล่าทุเรียนครับ เนี่ยพี่น้อง มะนาวนี่ดกครับพี่น้อง ดกแบบ กินบ่ทันเลยครับโลนเลยครับนี่นี่ นี่ต้นนี่ใหญ่ครับ ดกแห้งครับกินบ่ทันเลยครับ ก็ต้องปลูกหลายครับนี่บางทีวงบอเลยครับ นี่พี่น้อง ดกเป็นก้อนอยู่ครับพี่น้อง ดกแห้งครับ ตัวนี้บ่รู้แล้วครับห้าร้อยลูกครับ ตามที่เห็นนี่ครับ ปลูกไว้รอบบ้านครับ เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งเทคนิค ตอนสาวมะนาวครับ มะนาวม่วนนี่อยู่ประมาณอายุ หกเจ็ดปีแล้วครับหกปีครับ นี่ครับมันต้นใหญ่ครับ แป้นดกพิเศษครับนี่ ถ้ามันต้นใหญ่แล้วบานนะ เฮาสิเก็บยากเก็บสูงครับ ต่อไปเฮากัน นี่ครับคือตอนสาว นี่ครับตัดกิ่งออก ตัดออกเบิดเลยครับ ตอนคือตอนสาวมะนาวครับ ทีนี้กันตอนสาวมะนาวครับ นี่ครับตอนสาว ตัดงาเบิดครับบานมันสิแตกมาเป็นงาใหม่ติดกิ่งใหม่ครับ เฮากันเรียกกิ่งเอาครับกิ่งไหนมันติดกันเฮากันลีออกเฮาเรียกกิ่งหน่อยครับ บ่ต้องเอาไว้เบิดได้ครับเป็นกิ่งมากสิครับ เฮาเรียกกิ่งสมบูรณ์ขึ้นมาบานมันก็เป็นหน่วยตัวผมเห็นบ่ครับ ตัวนี้มันสูงนะครับบ่ได้ตัด มันเก็บกินยากเลยเลยครับนะพูด เป็นข่างบักบวบไปแล้วครับข่างบ้านครับ อึดกินเลยครับบักบวบ บาหน้ามันขึ้นไปหลังคาครับตัวนี้ปลูกได้วงบ่อนะครับ นี่ก็คือววิธีตอนกิ่งมะนาวครับ ตอนกิ่งมะนาว ตอน ตอนสาวครับเกิดตอนสาว ตอนสาวเพื่อให้ได้กิ่งใหม่ บานก็สิเป็นลูกใหม่ก็สิสมบูรณ์ครับตอนสาวมะนาว นี่ครับตัวนี้เป็นดินลูกรังครับ นี่ครับดินลูกรังนี่ตัวนี้เจ็ดเดือนแปดเดือนครับนี่ นี่คือดินลูกรังครับ ดินลูกรังก็สิขึ้นเร็วกว่าดินดานอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นดินเก่า นี่ก็ต้นหนึ่งครับปลูกคู่ครับ ตัวนี้ก็เจ็ดเดือนครับดินลูกรังครับ ช่วงนี้ก็ระวังเกี่ยวกับระบบเชื้อราเนี่ยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกกันนะพี่น้องตัวนี้เฮ็ด กันไว้เพื่อหยังครับกันไว้ไก่เคียครับบ่ได้อยู่นี่มันอยู่รอบบ้านครับ ถ้าผมเอาไม้มาทับไว้สิไก่เคียรากลอยครับรากลอยแห้งครับ ตัวนี้คือสำคัญครับ กันไก่ครับเคลียร์รากรากลอยแล้วก็แห้งครับจานตายครับ นี่ตัวนี้อัน พี่น้องยะนางเลยพี่น้อง นี่ยะนางยะนาง ยะนางเอามาปลูกเลยครับพี่น้องบ่แม่นเกิดเองตัวนี้เอามาปลูก ขุดแล้วก็มาซ้ำซ้ำแล้วก็มาปลูกอยู่นี่สามต้นครับปลูกแล้วเฮ็ดข้างขึ้นนะครับ ก็สิขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ครับกินเบิดปีครับบ่มีเบิดครับ การปลูกยะนางครับ ปลูกยะนางสิบ่มีบ่มีขายหรอกครับพวกยะนาง ส่วนมากสิบ่เห็นขาย ส่วนมากเขาไปขุดมาก็มาซ้ำก่อนครับขุด ขุดมามาซ้ำแล้วก็มาติดแล้วก็ยังมาปลูกนะพี่น้อง ปลูกข้างๆบ้านครับ มีหลายๆอย่างครับพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ นะครับ ตัวนี้ก็บอกถั่วผู้บ่ฮู้ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังครับ ถั่วผู้นี่ครับ นี่ครับ ถั่วผู้ครับนี่กำลังเป็นหน่วยนะครับพี่น้อง ถั่วผู้นี่ครับ นี่ครับกำลังเป็นหน่วยเป็นดอกครับ ทางไหนก็เป็นทุเรียนใหญ่ครับ เฮ็ดผสมผสานปลูกอย่างละเล็กละหน่อยครับ ต้นนั้นทุเรียนสองปีกว่าครับพี่น้องต้นใหญ่แล้ว นี่เลยพี่น้องต้นหนึ่งสีม่วงแสลมครับปลูก ต้นนี้เดือนกว่ากันพี่น้องนี่ติดแล้วเริ่มติดแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้วเพราะว่า มัน กระเสียเอาไว้ยักเดือนเนี่ยครับให้ใบเขียวๆนี่ครับมันแก่ก่อนครับแก่เสียเอาแสลมออกครับ ตัวนี้ก็คือปลูกกัน เป็นดินลูกรังครับ ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ดินลูกรัง มุงแสลมปกติครับ ดินลูกรังแต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นดินเก่าครับ ถมไปโดนครับถมไปหลายปีก็มาปลูก ก็เลย ก็เลยงามกว่าดินดานอยู่ครับ ขึ้นไหวอยู่ครับงามกว่าดินดาน ช่วงนี้ก็ เกี่ยวกับทุเรียนกับพี่น้องก็ เกี่ยวกับ ฝนตกซุบๆกะระวังเกี่ยวกับเสียรานะพี่น้อง ถ้าถ้าเสียราเขาหากนี่ สิเบิ่งง่ายครับ ถ้ากลางเว้นหาโมงสี่หาโมงนี่กลางวันนี่ครับมันเหี่ยวนะครับ ระบบรากเกี่ยวกับระบบรากครับ ระวังครับต้องป้องกันไว้ครับ ช่วงนี้ก็ใส่ไตรโคโรมาครับฉีด ทุกอาทิตย์ครับฉีดบริเวณช่วงผุ่มครับฝนตกๆกับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะมีคลิป ให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่นะครับวันนี้ไปถ่ายสวนอื่นครับช่วงในโควิดครับกระถ่ายอยู่รอบบ้านนะครับ เกษตรทฤษฎีมีฝากไว้ครับเกี่ยวกับระบบเชื้อราเนี่ยนะครับ ระวังครับทุเรียนอันตรายที่สุดครับ ถ้าใบโลนใบคูนี่อันตรายแห้งครับ พยายามป้องกันครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ ไตโคโลมา ไต ไตโคไดมา